สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนครับ คนบ้านๆครับ บ่ได้ลงคลิป2มื้อ มื้อนี้ พาลูกชาย รถคู่ใจครับ มาเปลี่ยนเบรกพี่น้อง ไล่เปลี่ยนเบรกใหม่เบิดครับรถลงเขา3 ปีแล้วครับ ถึงเวลาได้เปลี่ยนแล้ว
ยัง ฮะ
ถึงเวลาเปลี่ยน เบรกครับเบรกบ่อยู่แล้วลงเขาดูครับ เลียนสายเขาอย่างเดียว
โอ้ย เอาแนวจับ กระดาษมาครับ โอ้ร้อนเนาะ
ดีนั้นได้มาจอดพักโดนเติบแล้ว จอดพักรอลงกันมันนะ
เผาเดียวมันมาตัวแม่เจ้า
ฮะ
เผาเดียวเตะเรื่องเลย เฮ็ดไหมเฮ็ดเผาเดียวเตะ
เช็คเบิดแล้วครับมันตัวใดมันนั่น เบิดก็เปลี่ยนเลยครับ เพราะว่าบ่รู้คนเก่าเพิ่นนั่น
แดงหมด
น้ำมันเฟืองท้ายบ่เหนียวปานหยังตินะ
นี่ล็อกกูจะหน่อย
เป็นขี้ตะปวกแล้วเด้ เอ้าคือเป็นเหนียวๆจั่งซี้
ปีนี้ว่าออกมาถือกับน้ำมัน คุณกระดาษไม่พอ ตู้อะ เพิ่งหมดเลย
ตัวลูกอะ ได้เปลี่ยนเบิดแถบพี่น้อง เบรกมันเบิดบ่เท่ากัน น่าจะได้เปลี่ยน ล้อนี่แล้วก็ล้อนี่ แถบซ้ายยกแถบเลยครับเดี๋ยวจะให้เพิ่นเช็คเบิ่งฟังน้ำพุ่นน้ำ ถ้าเหลือหน่อยก็ เปลี่ยนครับแต่ว่าเบิ่งแล้วมัน ตั้งเบรกมันเหลือหลายอยู่ ให้เพิ่นเช็คเบิ่งให้ หลังจากไปเปลี่ยน น็อตวงเดือนแล้วยางกินเสมอแล้วครับตะกี้กินแต่ฟังนั่งนี่ กินแต่รอบนอก อันนี้กินเสมอกันแล้ว ไม่ได้ล้างรถเลย หลายมือหรอ อากาศอูครับ บรรยากาศ อูซ่อมรถ ทั้งผุนเป็นคอกไก่เลี้ยงไก่ รถกับเขามาเห็ดหลายครับพี่น้อง รถเข้ามาอยู่เยอะอยู่ มันยกล้อยกหัวไหม320ยกหัวไหมหัวก็ลงใหม่ๆตัวนี้พี่น้องหัวก็ได้ยกหัวตัวนี้ โอ้ หัวเดิมๆ เราต้องหาหม่องแขวนเปแล้วครับ บ่มีหม่องแขวนเปพี่น้อง แดดบักคักนึง ห่มนี่ดีก้อนหมูเลยแต่ว่าบ่มีหม่องแขวนเป คุณก็มารอซ่อม รถลงคือกัน หาหม่องแขนอูพี่น้อง แขนตัวลูกบ่ได้เพราะว่าเพิ่นสิได้ซ่อมตัวลูก เฮ็ดรถแล้วก็สิได้เข้าบ้านเดือครับ ไปบ้านเดือคือเก่า รถแล้วคำต้องเข้าบ้านเดือ จิกะจิกะ โอ้ ยกขาดใหม่หรือเปล่า จิกะ แดดร้อนพี่น้องมื้อนี้ ตรงนี้น่าสิห่มอยู่ เพราะว่าแดดมันลงไปทางพุ่น
นี่บ่ บวกอยู่
มาลุ้นกันครับที่ฮอดเหล็กบ่ ที่ฮอดตัวดีเบียดมันบ่
เห็นลูก เอาแกเอาเงาเบอร์ที่เกียนเอาออกมาด้วย แกค ยาวอ่ะ เปิด14 17เออ
มื้อแดดก็แดดคักเนาะ ยามหนาวก็หนาวก็หนาวก็หนาวโพด
สองมือไปเลยก็ที่พวกคนอีกแล้วกัน
<laughs> ห้องอันนั้นฝนตกเซาแม่นหนาวเสยเนาะ
เห็นแล้ว
บอกให้ยิงอันนั่น
แดดก็บดแล้วบดแล้ว
ถ้าไม่เห็นอย่างเลย
<laughs> บ่ได้เช็คโดนแล้วเนี่ย เบิดบ่ เกือบฮอดดีเบต คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ